ผอมน่ากลัว เจนนี่ลงรูปล่าสุดโดนชาวเน็ตคอมเมนต์ลั่นแรงถึงรูปร่าง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแม่ของวงการบันเทิงบ้านเราสำหรับสาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณหรือว่าเจนนี่ อัลภาชน์คุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งหน้าและหุ่นยังเป๊ะอยู่ตลอดแถมก่อนหน้านี้เธอยังเพิ่งปล่อยเซตหุ่นลีนหน้าเด็กฉลองวันเกิดอายุครบ 42 ปีที่บอกเลยว่าถ้าไม่รู้อายุที่แท้จริงคงคิดว่าเธอนั้นเพิ่งจะเข้าวงการหรือเป็นสาววัย 20 นั่นเองและล่าสุดค่ะเธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์รูปในชุดเดรสกระโปรงสุดน่ารักแต่ไม่วายกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะเมื่อเหล่าชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ลั่นแรงถึงรูปร่างของเธอในทำนองเดียวกันว่าผอมเกินไปผอมจนน่ากลัวนั่นเองค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์รูปใส่ชุดเดรสสีม่วงพาสเทลสุดน่ารักแหวกหลังพร้อมกับมีลูกเล่นโบอันใหญ่อยู่ด้านหลังด้วยนั่นเองอีกทั้งยังใส่รองเท้าส้นตึกที่เข้ากับชุดสุดๆซึ่งเธอนั้นก็ได้มีการระบุแคปชั่นเอาไว้สั้นๆว่า glow แต่งานนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตที่ได้เห็นรูปที่เธอโพสต์ดังกล่าวก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงรูปร่างของเธอกันอย่างมากเช่นด้วยความเป็นห่วงค่ะคุณผอมแห้งเกินไปแห้งแกรนจนกระดูกทุกส่วนโผล่เพิ่มเนื้ออีกสักนิดจะแลดูสุขภาพดีเพรียวสวยเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นห่วงสุขภาพนะผอมเกินไป บางคนบอกว่าเหมือนคนป่วยค่ะแต่หน้าสวยเหมือนเดิม บางคนบอกว่าผอมจนน่ากลัวบางคนก็บอกว่าอยากให้ดูมีน้ำมีนวลมากกว่านี้นิดนึงกำลังสวยเลยนี่ออกแนวน่ากลัวไปแล้ว บางคนก็บอกว่าคือส่วนตัวชอบคุณเจนนี่มากค่ะชอบตั้งนานแล้วทุกวันนี้ก็ชอบค่ะแต่แค่รู้สึกว่าผอมเกินไปนะคะมันจะดูไม่สวยเลยผอมแบบสุขภาพแข็งแรงก็จริงแต่ว่าผอมเกินไปค่ะอยากให้มีน้ำมีนวลกว่าอีกหน่อย บางคนก็บอกว่าผอมมากไปค่ะเพิ่มอีกสักหน่อยจะสวยมากเป็นต้นค่ะท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ